สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ กินข้าวสวยเราพี่น้อง ทานข้าวกลางวันเสร็จก็จะมาห่อของขวัญนะคะ ห่อของขวัญเตรียมไปงานเกษียณ ผอ.โรงเรียนบ้านตีบใต้พรุ่งนี้นะคะ ส้มปลาน้อยแซ่บแซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกสันเด้ ปิ้งปลาหมึก ส้มปลาน้อย แจ่ว แจ่วเป็นแจ่วกากหมู แจ่วหวานค่ะพี่น้อง แจ่วกากหมู กินกับบักเขือ เก็บบักเขือผักบุ้ง เก็บมาจากทุ่งนาเมื่อวานนี่นะคะ สำหรับฝรั่งก็อร่อยค่ะ ฝรั่งที่เก็บมาเช้า เก็บลูกนึง เดี๋ยวจะกลับไปเก็บอีกอยู่ค่ะ ฝรั่งหงเป่าซือ เพราะว่ามันพอเก็บแล้ว มันพอเก็บแล้วนะคะ อันนี้เพิ่นบ่ได้มีอันแนวตัดให้ เราต้องใช้กรรไกรตัด เดี๋ยวเราเรียงไว้ ตัดเรียงไว้ก่อนค่ะ เราจะได้ใช้ อัน ผอ.กับคุณครูค่ะ โรงเรียนบ้านตีบใต้สองคน พอดีเพิ่นเป็นแฟนกัน ก็เลยต้องเฮ็ดสองกล่องอยู่คือเก่า เพราะว่าก็เป็นหมู่นำกันค่ะ เป็นเพื่อน เพื่อนเรียนรุ่นเดียวกัน กับคุณสามีด้วย กับเราด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเตรียมของขวัญ เตรียมของขวัญเสร็จก็จะไปรีดผ้านะคะ My name is เป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งอันมีสิทธิ์เหียนน้องเบียร์กับแม่แก้มเนี่ยค่ะ สนุกสนุก แม่ใหญ่ใหม่มัก สุดยอดเลย น้องเบียร์ก็ลงทุนตัดผมพุ้นเด้ ตัดผมสำหรับงานนี้โดยเฉพาะพุ้นเด้ เพิ่นว่า สุดยอด สุดยอด ปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าโชว์นี่ งามถืกใจแม่ใหญ่ใหม่อยู่ แล้วก็อีกผู้หนึ่ง ในวันเปิดวงนั่น ที่แม่ใหญ่ใหม่จำบ่ได้ หนึ่ง บ่าวเอกค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ใหม่จำบ่ได้อะ ผู้ใดออกมาเต้นอัน เขาเรียกอะไรนะ แรป ผู้ใดจำบ่ได้ แต่จำเสียงได้ค่ะ พักใหญ่พุ้นเด้ พักใหญ่พุ้นเด้ กับน้องที่จำไม่ได้ก็คือน้องวันใหม่นะคะ แม่ใหญ่ใหม่จำบ่ได้ แม่จนได้ถามอันพี่สองไหม พี่สอง JO1 น่ะ พี่สองใครวะสั่นวะ ถามพี่สอง พี่สองบอกว่าน้องวันใหม่วะสั่น โอ้ย ขึ้นสากไปเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นตาฮักตาแพงสั่นละ แม่ใหญ่ใหม่จำเพิ่นบ่ได้ จำบ่ได้อีหลี ก็ยังว่า โอ้ ข่อยละอ่อนซ้อนกับบ่าวเอก บ่าวเอกรัตนะ ข่อยจำลาวบ่ได้ มันผู้ใด วัยรุ่นมาจากไส ว่าซั่น ใส่เสื้ออันกีฬาแดงๆ ชุดแดงๆ แหม น้องวันใหม่ เด็กคนนี้น่าจับตามองค่ะ เพราะว่าครบเครื่องนะคะ ครบเครื่อง แล้วก็โป่งเลงเปงเลงคืออุ๋งอิ๋งมาใหม่ๆ นะคะ มาดูช่องแม่ปิยวันค่ะ เอ้ย ดูช่องแม่ปิยพร จะเปลี่ยนชื่อให้อีกละ ดูช่องแม่ปิยพรนะคะ ว่าปะละอันน้องอุ๋งอิ๋งเปลี่ยนชื่อให้อันพี่ออฟบ่ถืกจักเทื่อนะ เออ พี่ออฟสุรชัย พี่ออฟสุรศักดิ์ เอาว่าเข้าไปนะ วานนี้ก็ยังออฟสุรศักดิ์อยู่นะคะ น้องหยอก น้องหยอกพี่เพิ่นนะคะ สำหรับพระเอกออฟนี่ก็สุดยอด เสียง รูปลักษณ์ สมกับอันแม่สุภาพลาวว่าหั่นล่ะ แม่มักแม่จ้าง น้องออฟแม่ ออฟสโลแกน ครั้งแรกที่แม่สุภาพเห็นน้องออฟ <laughs> แม่สุภาพบอกว่า แม่บอสโจแหม แม่สุภาพลาวบอกว่า อัน แม่มักแม่จ้างว่าซั่น สโลแกนลาวสำหรับพี่ออฟสุรพล คู่กับน้องออมแอมฟ้อน ต่างคนต่างฟ้อนงาม โอ้ย ประทับใจค่ะ ประทับใจ สมกับแม่ใหญ่ใหม่ไปหลายร้อยกิโลค่ะพี่น้อง จากเพชรบูรณ์ไปสารคาม ต้องขอบคุณอันพ่อบ้านแม่ใหญ่ใหม่นี่ล่ะ ขนาดงานเราเยอะเยอะ เราก็ยังอุตส่าห์พาแม่ใหญ่ใหม่ไปเนาะ งานเราหลายคือหยังนี่ เราเลาะเกษียณอยู่นี่ เราออกงานเกือบทุกมื้อ เราก็ยังอุตส่าห์พาข่อยขับรถ ขับรถพาข่อยไปแม่ ข่อยขึ้นรถได้ข่อยก็หลับตลอดเด้พี่น้อง ข่อยก็บ่ค่อยได้นั่งคุยกับลาวเด้ ข่อยก็หลับ ไปกับน้องอีกสามคน น้องสามคนก็หลับ พากันหลับ มีคนขับรถ มีอันพ่อบ้านแม่ใหญ่ใหม่ขับรถให้ โอ้ย ลาวเก่งอีหลี ลาวพาหมู่ข่อยไป เขียว เขียวก็เอาเบอร์สีทอง อันนี้เราทำที่ร้อยโบค่ะ สำหรับเอาไว้ห้อยโบค่ะพี่น้อง เด้ ก็งามเราเด้ละนี่ เขียนการ์ดกันค่ะ เขียนว่าสวยดอกก็อีเขียนให้ เพราะว่า งามบ่งามก็จากใจเอาเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จไปหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อีกหนึ่งชิ้นทำให้คุณนายของ ผอ. คุณครูอุษานะคะ คุณครูอุษา เฮ็ดอีก อันนี้เป็นอากรสแตมป์ค่ะ เป็นสแตมป์ไปรษณีย์นั่นไหม สแตมป์ไปรษณีย์แต่เป็นรูปพระสวยมากนะคะ อันนี้เราจะใส่ถุงนะคะ เอาใส่ในถุง สวยไหมคะ พอได้ไหม นี่ค่ะ เขียนเรียบร้อยนะคะ มอบให้เพื่อนสานะคะ จากธนิดาวงเล็บใหม่ เกษียณสุขสำราญนะคะ เราก็จะติดใส่อันนี้ไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ